อย่างที่สัญญาไว้เมื่อวานนะคะ vlog ที่แล้วก็คือแบบจะพาทุกคนนะคะ ไปดู wall นะคะ ที่เป็นแบบว่าสมัยก่อนที่เขากั้นระหว่าง East กับ West Side นะคะ
เขาบอกว่าถ้ามาที่เบอร์ลินนะคะ ต้องกินนี่นะคะบรัสเซลนะคะ
What is it there? There.
Kultur
Go, I don't know. Let's have a look.
นั่นนะ
Yeah.
ใหญ่มาก นี่นะคะ คือมันจะยาวไปเลยนะคะ จนถึง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่เบอร์ลินเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็ตื่นเช้าดูจากหน้าก็คือแบบบวมมาก เพราะว่าแบบตื่นแล้วก็รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าตื่นสาย ตอนนี้นะคะเราจะไปแบบว่าหาร้านแบบว่านั่งดื่มกาแฟอะไรอย่างงี้ก่อนเนาะ แล้วก็อย่างที่สัญญาไว้เมื่อวานนะคะ vlog ที่แล้วก็คือแบบจะพาทุกคนนะคะ ไปดู wall นะคะ ที่เป็นแบบว่าสมัยก่อนที่เขากั้นระหว่าง East กับ West Side นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ที่นี่คือเขาแบบทำขนมปังเองเลยนะคะ
Careful, the table is not very stable.
นี่นะ คะเขาบอกว่าถ้ามาที่เบอร์ลินนะคะ ต้องกินนี่นะคะบรัสเซลนะคะ
คือมันก็จะแบบเหนียวๆ แล้วก็ salty นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ต้องลองนะคะ hot chocolate เขาอร่อยมากทุกคน hot chocolate คือมิวไม่ได้สั่งแบบว่า dark ด้วยนะ แต่ว่าแบบช็อกโกแลตของเขาจะเป็นแบบ dark chocolate นะคะ คืออร่อยอร่อยอร่อย คือถ้าใครแบบมาเบอร์ลินแล้วแบบว่าอยากมาจิบกาแฟหรือ hot chocolate ตอนเช้าก็มาที่นี่ได้นะคะ คือตรงนี้นะคะ district นี้นะคะเขาก็จะรวมความแบบความ cute แล้วก็ cool อยู่ในแบบใน district เดียวกันนะคะ คือจริงๆเบอร์ลินก็คืออย่างนี้ทั้งหมดเลยนะทุกคน
Come here, 0.5 will be very good.
เป็นร้านน่ารักน่ารัก แต่ว่าเขาก็จะมีความแบบพ่นฝาผนังนะคะ ให้ดู cool ๆ What is it there? There.
You want to have a look?
It the Kultur
Go, I don't know. Let's have a look.
ให้ทุกคนอ่านชื่อนะคะ Kultur
It's an old factory.
Brewery อะไรก็ไม่รู้นะคะ ลองอ่านดู มาเบอร์ลินนะคะ มาแค่แบบ 2-3 วันก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก วันนี้ก็คือจะแบบน่าจะทัวร์ทั้งหมดแล้วแหละ เพราะว่าแบบมันค่อนข้างเล็กนะคะ ไม่ได้ใหญ่เหมือนแบบกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
คือคนที่นี่เขาปั่นจักรยานกันเยอะมากเลยนะคะ
I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
11, right? 11, yeah, please. Yeah.
Wow.
Yeah.
Wow, really long.
Can I eat?
Wow. Yeah, you can take it.
Because it would be can.
You see? It's already. Oh. Okay. ให้เยอะมากทุกคน ใหญ่มาก คือมิวกินไปแล้วอิ่มแล้วอะทุกคนดูดิ อันนี้คืออิ่มแล้วนะ ก็คือกะว่าก็คงต้องแบบม้วนเก็บนะคะ กลับบ้าน แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาแบบถ้าเป็น local restaurant เขาไม่ใช้credit card นะคะ เขาจะแบบว่าrequest cash นะคะ ก็คือใช้เงินสดนะคะ คือถ้ามาเบอร์ลินนะคะ ต้องกดเงินเผื่อไว้เลยนะคะ Do you like the kebab?
Yeah.
But it's too much. I don't like because it's too much. ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป East Side Gallery นะคะ ก็คือกำแพงเนาะที่บอก
And I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
นี่นะคะ ก็คือแบบมันก็จะเหลือเป็นแบบว่า ไม่ได้เต็มไม่ได้แบบกั้นทั้งเมืองนะคะ ก็คือเหลือเป็นแบบซีกๆไว้อย่างนี้ Can I take picture here?
Yes.
I work hard or live at my pace. You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
นี่แล้วก็มีแบบ hotel ด้วยนะคะ แต่ว่าแบบเป็นแบบ boat hotel นะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็น hotel นะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นโฮสเทล ตรงนี้นะคะ น่ารักมากนะคะทุกคน คือแบบว่าเขาก็แบบตกแต่งผนังอะไรต่างๆนะคะ คือแบบว่ามาถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากคนเขาก็จะไม่ค่อยถ่ายรูปกันนะคะ เขาก็จะเดินดูมากกว่านะคะ นี่นะคะ คือมันจะยาวไปเลยนะคะ จนถึงนู่นยาวไปเลยนะคะ เราก็เดินดูไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนแบบ popular มากๆเลยนะคะ คนเขาก็มาถ่ายรูปกัน ก็คือมิวเล่าไปแล้วนะคะ เรื่องของกำแพงนะคะ ที่ว่าเขาแบ่งเขตนะคะ เบอร์ลินออกเป็นสองส่วนนะคะ สมัยก่อนเนาะก็เป็นแบบ East Side นะคะกับ West Side นะคะ ถ้าใครแบบสนใจเรื่องแบบ history เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็ไปหาดูได้เนาะตรงนี้นะคะก็คือเขาจะแบ่งเห็นไหมสมัยก่อน คือเขาจะมีwall สองฝั่งอย่างนี้นะคะ ตรงนี้คือเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ว่างเลยไม่มีอะไรนะคะ คือเมื่อกี้นะคะ ก็คือช่องว่างที่แบบทหารเขาจะยิงเรานะคะ ตรงนั้นก็เหมือนแบบว่า คือเราไม่สามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้ หรือฝั่งนู้นไม่สามารถข้ามมาฝั่งนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนแบบมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยเห็นปะป่องแบบตรงกลางนะคะ ด้วยความที่มันเป็นแบบ historical city นะคะ มันก็จะแบบคือทุกจุดทุกมุมอย่างเงี้ยเราเดินไปมันก็จะมี history นะคะ ที่แบบเขาจะมีป้ายเขียนด้วยว่าเออตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็แบบน่าสนใจทุกที่เลยอะแบบคือถ้าใครแบบว่าอินแบบ Second World War มากๆเนี่ยนะคะ คือต้องมาเบอร์ลินเลยนะคะ คือมันเป็นแบบว่าจุดที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะทุกคน นี่วันนี้ก็จะมา bubble tea นะ นี่เหมือนแบรนด์นี้มีอยู่ที่ประเทศไทยด้วยค่ะ <laughs> You look scary Boo.
It's my bag. Thank you. นี่ได้มาแล้ว
Okay, shake, shake.
You have to shake this way.
You see, maybe it's just like you see the color. It's just the milk, milk tea.
มันได้มาแล้ว คือน่าจะมีที่ประเทศไทยด้วยนะคะ ไม่แน่ใจเท่าที่จำได้แต่ว่ามิวไม่เคยกินที่ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ คือยังไงบอกหน่อยนะคะ ว่าแบบมีที่ประเทศไทยจริงๆไหมหรือว่ามิวแค่แบบเดจาวูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะทุกคนแบบทัวร์เบอร์ลินนะคะ อย่างที่บอกก็คือถ้าใครชอบความแบบ history ต่างๆ แบบถ้าใครอินแบบกับ World War II อะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะมาที่เบอร์ลินนะคะ เพื่อแบบมาเห็นสถานที่เขาจริงๆเนาะว่าแบบเออสมัยก่อนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะพาทุกคนไปไหนยังไงก็รอติดตามนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.